ทีช่วยเลี้ยงลูกหน่อย โอ้ทีน่ารักจังเลย ช่วยเลี้ยงลูก <laughs> โอ้โอ้ยไม่อยากเข้าเลย โอ้โดนลุมโอ้ยโดนลุมโอ้ยโอ้ย
ตัวแล้ว
ไปไหนดีเอ้ยโอ้ยช่วยเลี้ยงลูกหน่อยช่วยเลี้ยงลูกหน่อยว้ายว้ายช่วยด้วย <laughs> วิ่งตาม มีนมไหมพ่อมีนมไหมพ่อไม่มีนมเหรอลูก
เอาเอาเอาขึ้นมายังลูกขึ้นมายัง หนี
โอ้ยหนีขึ้นงี้เลยเหรอ
หนีขึ้นโต๊ะเลยอ่ะ
ฮะ ขึ้นโต๊ะเลยเหรอ เอาขึ้นโต๊ะตามสิ
ไปทางไหนวะ
ว้า
ดมแล้วดมแล้วดมแล้วดมดม
ย
ลงไปลงไปแม่ผิดป้อนเขา
ลงแล้วลง
ตัวนี้คือหมอบเลยขึ้นโต๊ะเฮ
ทีล้งแม่
ยอุ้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 ยโทษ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 
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเหยียบเหรอ
โทษเหยียบเหยียบขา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 อือหืออือหืออือหืออือ
หิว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 จังเลย หิวจังเลย
โอ้ไม่เล่นเนี่ย
อีทีลงมา มาเลี้ยงลูกกันเร็ว
มาเลี้ยงลูกเลี้ยงลูก
เร็ว
เร็วเร็วทีแล้ว มันว่าจากเขาเมียไดบุ
มันห่อนเอ้ยไม่ตามป้าเจี๊ยบมา
ใครสิเอาของแม่ล่ะ
มาลูกมา
แม่ป้าเราสิถือไปหยัง
มาเร็ว ไม่ตามป้าเจี๊ยบ ไม่ตามป้าเจี๊ยบ
แม่คุยกูก็บ่เห็นเนี่ยตั้งไว้เนี่ยมันเป็นกระแป้งน้อยๆ.